กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้พบกับผมเฮียหยงปันปั่นอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาเจอกันที่หน้าเกม Fortune oxm อีกแล้วนะ วันนี้ผมลงทุนไปที่ สองร้อย บาทนะ มาฮะจัดเบ็ดเริ่มต้นไปที่ สิบ บาทแล้วกัน จัดไป สามสิบ หมุนเหมือนเดิม ออโต้ไปเลย เอาโอ้โห มาถึงวัวก็โดดเลยนะ อย่างสุด โดดแบบนี้ต้องคูณสิบแล้วแหละ เอาโอ้โห คูณสิบจริงด้วย โอ้โห อย่างสุด ได้สองแดงคูณสิบนะ super mega win ไปที่ หนึ่งพัน บาทนะ โอ้โห แบบว่า มาแป๊บเดียวเองอะ ได้ หนึ่งพัน แล้ว ไปต่อฮะ ฮะ จัดไป สามสิบ หมุนเหมือนเดิม โอ้โห อืม เมื่อกี้ไหลเป็นน้ำเลยนะ อืม ไม่โดดนะ อ่า ได้ซองแดงนะ อุ้ย ส้มไปอีก ยังไง โอ้โห ไม่โดด มาครับ จัดไปอีก สามสิบ หมุน ยังไง เอา มาวะ วัวโดด คูณสิบอีกสักรอบไป คูณสิบ เอาส้มคูณสิบก็ได้นะ ยังไง ยังไง โอ้โห โอเค ไม่เป็นไรฮะ โอ้ยวายมาเป็นแถบเลยนะ เอาว่ะ ก้อนทองสีก้อนนะ บิ๊กวินไปที่ สองร้อย บาท ไปต่อ จัดไปห้าสิบหมุนเลยนะ อ้าว เอาเรื่องจัด big win ไปที่สองร้อยห้าบาท ก้อนทองสี่ก้อนกับส้มหน้าเมื่อกี้ เอ้ย โอ้โห โอเคดีฮะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ
This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating.
มาจัดไปอีกสามสิบหมุนเหมือนเดิมนะ
Set my heart afire. Heart on fire.
โอ้ยสวยฮะ
Set my heart afire.
อุ้ยไม่โดดนะ อ่า ยังไงดอกนี้โอ้โห เอา แหม่เย็ดเค มาหลอกตั้งสองรอบ จัดไปอีกสามสิบหมุนนะครับ อ๋อ ก้อนทองสามก้อนกับวายสองตัวนะเบกาวินไปที่สี่ร้อยบาท อ๋อได้ส้มมาห้าบาท โอ้โหอ๋อได้อยู่ก้อนทองสามก้อน ยังไง ไม่ไหวแล้วนะ จะโดดก็ไม่โดดนะ โอ้โหไปฮะสามสิบหมุนเหมือนเดิม เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ ก้อนทองห้าก้อนนะ บิ๊กวินไปที่สามร้อยบาท
Is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire.
โอ้โห
Heart on fire. Set my heart afire. Yeah.
โอ้โห ว้าวยาวโอ้โหก้อนทอง อืม อย่างเยอะเลยนะเมื่อกี้ก้อนทอง อ่า ได้ส้มนะ ต้องโดดแล้ว อ๋อ ได้ซองแดง ได้มาห้าสิบบาทนะ โอเค สามสิบเหมือนเดิมนะ
Connect the dots straight to the start of
โอ้ เริ่มเงียบแล้วนะ
intoxicating want. Lingering touch,
อืม วาวยาวเลย มา สามสิบหมุนเหมือนเดิมนะครับ
Set my heart
โอ้โห โดดหน่อยเถอะ จังหวะนี้แหละ อ่า ยังพอได้สองแดงอยู่ อือหือ อ่า โอ้ วายมาบ่อยนะ เอา มาว่ะ ก้อนทองห้าก้อนนะ บิ๊กวินไปที่สามร้อยบาท อืม จะไปส้มสิบห้าบาท เอา ก้อนทองสี่ก้อนนะ ก็วายอีก บิ๊กวินไปที่สามร้อยเหมือนเดิม โอเคครับ ผมว่าผมได้กำไรพอสมควรแล้วนะ ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ส่วนคำถามท้ายคลิปนะครับ มีอยู่ว่า วัวกระโดดกี่ครั้ง และกดออโต้สามสิบกี่ครั้ง ตอบคำถามได้ที่กลุ่ม Telegram ได้เลยนะครับ